ข้อที่เก้านะครับบอกว่ามีทรายอยู่ในกระบะอันใหญ่นะครับปริมาตรอะไรกว้างยาวสูงตามนี้แล้วเขาก็เอารถขนทรายนะครับคันเล็กคันนี้เนี่ยไปขนออกมานะครับถามว่าจะต้องขนกี่เที่ยวอ่าเพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับการเอา เจ้าตัวนี้เนี่ยไปแบ่งนะฮะไปแบ่งมาก็คือ หารหารหารนั่นเองเพราะฉะนั้นจำนวนเที่ยวเนี่ย จำนวนเที่ยวในการขนย้ายเนี่ยนะครับมันก็จะมีค่าเท่ากับ ปริมาตรของ กระบะอันใหญ่ใช่ไหมปริมาตรกระบะ นะครับส่วนด้วยปริมาตรรถเข็น นั่นเอง อ่า ปริมาตรของกระบะนะครับก็เจ็ดคูณห้าคูณหนึ่งใช่ไหมก็ได้สามสิบห้าปริมาตรรถเข็นก็คือสองคูณหนึ่งจุดห้าคูณศูนย์จุดห้า สองคูณศูนย์จุดห้าได้หนึ่งเพราะฉะนั้นหนึ่งคูณหนึ่งจุดห้าก็ได้หนึ่งจุดห้าอ่าคิดเลขออกมามันไม่ลงตัวนะครับมันจะได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดสามสามสาม ไปเรื่อยๆทีนี้ปัญหาคือปัดขึ้นปัดลงดีอ่าแน่นอนจำนวนเที่ยวของเราเนี่ย ยี่สิบสามจุดสามสาม ไปเรื่อยๆแปลว่าเกินยี่สิบสามเพราะฉะนั้นยี่สิบสามครั้งไม่พอนะครับมันยังไม่พอแต่ครั้งที่ยี่สิบสี่เนี่ยพอนะครับคือหมดแน่รับประกันว่าหมดแน่อ่าเพราะฉะนั้นก็ตอบตัวเลือกที่สี่นะยี่สิบสี่เที่ยว